แมนยูมีลุ้นได้กองหน้าคนใหม่ จับตาห้าบิ๊กดิลพรีเมียร์ลีกเตรียมเกิดขึ้นหลังตลาดรอบใหม่
Got cash, I ain't got cash, but I got you, baby. Baby, I don't need dollar bills to have fun tonight. Baby, I
สบายดีทุกคน มื้อนี้มาอยู่กับเฮา บี เค คลิปนี้เราจะมาเว้าถึงห้าดิลที่มีโอกาสเกิดขึ้นหลังตลาดซื้อขายนักเตะรอบใหม่เปิดตัวขึ้น โดยที่ manchesterunited ลุ้นได้กองหน้าคนใหม่ ส่วนลิเวอร์พูลเตรียมได้แข้งรายที่สามต่อจากฟลอเรียน เวียตซ์ที่เตรียมเดินทางมาเปิดตัวอย่างเป็นทางการ ตลาดซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบห้า ของห้าลีกใหญ่ยุโรปกลับมาเปิดทำการอีกครั้งเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมา หลังจากมีการพักหยุดชั่วคราวเพียง หก วันก่อนจะปิดลงในวันจันทร์ที่ หนึ่ง กันยายน ถึงตอนนี้มีหลายแข้งดังที่เตรียมหมดอนาคตกับต้นสังกัดและมีโอกาสย้ายทีมในช่วงตลาดซื้อขายรอบใหม่ นี่คือห้าดิลที่มีโอกาสเกิดขึ้นในไวๆนี้ ดิลแรกเนาะเป็นมิลอส เคอร์เคส นอกจากฟลอเรียน เวียตซ์แล้วที่เตรียมย้ายมาเปิดตัวในสัปดาห์นี้ ยังมีมิลอส เคอร์เคสอีกรายที่ตกเป็นข่าวกับลิเวอร์พูลอย่างหนักตลอดช่วงที่ผ่านมา ก่อนที่ล่าสุดเอเย่นต์ของนักเตะออกมายืนยันแล้วว่า ดิลระหว่างทั้งสองฝ่ายใกล้จะเสร็จสิ้นอย่างเป็นทางการแล้ว โดยเหลือแค่รายละเอียดอีกเล็กน้อยเท่านั้น และเตรียมจะกลายเป็นแข้งใหม่รายต่อไปของหงส์แดงอีกบ่ช้า ดิลที่สองเป็นอูโก เอกิติเก manchesterunited ถูกยกเป็นเต็งได้หัวหอกแฟรงก์เฟิร์ต หลังพร้อมทุ่มเงินที่ทีมดังจากบุนเดสลีกาต้องการ และแทบบ่มีคู่แข่งในดีลนี้ แถมนักเตะยังมีใจย้ายมาเล่นให้ผีแดงเช่นกันกับ มาเทอุส กุนญา ที่ย้ายมาก่อนหน้านี้แล้ว ส่วนดีลที่สามเนาะก็เป็นนักเตะของทีมผีแดง นั่นก็คืออเลฮานโด การ์นาโซเนาะปีกทีมชาติอาร์เจนตินาตกเป็นข่าวย้ายทีมอย่างต่อเนื่อง โดยมีข่าวเชื่อมโยงกับทั้งเชลซีและนาโปลีที่เป็นตัวเต็งที่จะได้ลายเซ็นนักเตะไปร่วมทีมและมีโอกาสสูงที่จะย้ายออกจากผีแดงในไวๆนี้ ดิลที่สี่เนาะก็เป็นนักเตะจากเมืองแมนเชสเตอร์คือกัน แต่ว่าเป็นฝั่งของทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้เนาะ ซึ่งแจ็ค กรีลิชถูกตัดชื่อออกจากทีมชุดเดินทางไปลุยศึกยูฟ่าแชมป์สโมสรโลก เฮ็ดให้เชื่อว่าเขาเตรียมหมดอนาคตกับแมนซิตี้ค่อนข้างแน่นอนแล้ว ส่งผลให้เจ้าตัวตกเป็นเป้าหมายของหลายทีม โดยเฉพาะนาโปลีที่พร้อมทุ่มเงิน สี่สิบห้า ล้านปอนด์กระชากตัวไปเสริมทัพ ดิวสุดท้าย ดิวที่ห้า เป็นผังของวิกตอร์ โยเคเรส อนาคตของดาวยิงทีมชาติสวีเดนยังคงเป็นเครื่องหมายคำถาม หลังจากมีหลายสโมสรรุมตามแย่งตัวทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและอาร์เซนอล หลังทั้งสองสโมสรยังคงเจรจาค่าตัวนักเตะบ่ลงตัว จั่งใดก็ตามเชื่อว่าหลังจากตลาดรอบใหม่เปิดตัวอนาคตของโยเคเรส จะมีความชัดเจนหลายขึ้นว่าจะไปลงเอยที่ใด